สามนักเตะที่น่าสนใจในแพ็ค Player of the Week Booster ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ มีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เพจเจ๊นันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ High Speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจ๊นันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจ๊นันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ โดยคนแรกของวันนี้นะผมให้เป็นอเล็กซ์แล้วกันนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ถนัดขวาครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับผม มาในสไตล์ hole player นะครับ เล่นได้ริมเส้นทั้งสองฝั่งแล้วก็หน้าต่ำได้นะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ ได้นะครับ ถือว่าเล่นได้หลายตำแหน่งเลยครับ ค่าพลังก่อน boost ของอเล็กซ์นะครับผมก็เกมรุก แปดสิบเอ็ด ครับผม เลี้ยงบอลครองบอลนะ แปดเอ็ด เก้าสอง แปดสอง นะครับ จ่ายบอลสั้น เจ็ดสิบสาม บอลยาว แปดสิบ ก็ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม จบสกอร์ได้มาถึง แปดสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นปีกก็ถือว่ายิงคมครับ รวมถึงกองกลางก็ถือว่าคมมากนะครับ ได้มา แปดสิบเอ็ด ครับ ลูกโค้งได้มา เจ็ดสิบห้า นะครับ สปีดของเขาดูดีเลยนะผม สปีดต้น เก้าสิบ สปีดปลาย แปดสิบหก นะครับ ถ้าเล่นตรงกลางนี่ถือว่าเร็วมากนะครับ เล่นปีกก็พอใช้ได้นะครับผม balance ได้มา แปดสิบห้า นะครับ stamina แปดสิบ เล่น สอง เท้าได้ถึง very high เลยนะครับ สกิลสำคัญของเขาครับ มี double touch นะครับผม cut behind and turn นะครับ สกิลปั่นโค้ง สกิลยิงท่ายากครับ จ่ายจังหวะเดียว ยิงจังหวะเดียว จ่ายทะลุช่องเปิด pinpoint crossing รวมไปถึง track back ด้วยครับ ถือว่าสกิลเกมรุกของอเล็กนี่ครบเลยนะครับผม น่าสนใจมากครับตัวนี้ ส่วนคนที่ สอง ของวันนี้ครับ เป็นทางด้านของวีนิซิอุสจูเนียร์ครับ จากเรอัลมาดริดนะครับผม อายุ ยี่สิบสาม ถนัดขวา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะครับ วีนิซิอุสจูเนียร์วันนี้มาในสไตล์ rare item นะผม มาในสไตล์ striker นะครับ ศูนย์หน้าตัวเป้า เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายได้แล้วก็หน้าเป้าได้นะครับ ค่าพลังก่อน boost นี่ถือว่าเด็ดดวงเลยนะผม เกมรุก แปดสิบแปด นะครับ เลี้ยงบอลครองบอลนี่ดีอยู่แล้วนะวีนิซิอุสจูเนียร์ครับ จ่ายบอลได้มา เจ็ดสิบแปด หกสิบแปด นะครับ ถ้าเป็นกองหน้าถือว่าจ่ายบอลได้ดีเลยนะครับ ได้มาขนาดนี้ครับ จบสกอร์คมกริบครับ ได้มา เก้าสิบสาม นะครับผม ลูกโค้งได้มา เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สปีดของวีนิซิอุสจูเนียร์ร่างนี้ครับ เก้าสิบสี่ แปดสิบเก้า ครับ ก็ถือว่าวิ่งเร็วเลยนะครับ เตะแรงได้มา แปดสิบห้า ครับ balance แปดสิบ stamina แปดสิบสอง ครับผม เล่น สอง เท้า medium นะครับผม แล้วก็มี boost shooting บวก สาม มาด้วยนะครับ สกิลสำคัญของวีนิซิอุสจูเนียร์นะครับ มี double touch flip flap นะครับผม sole control ยิง rising shot ครับ ยิงท่ายาก ยิงจังหวะเดียวนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นสกิลจ่ายทะลุช่องนะครับผม วีนิซิอุสร่าง rare item กองหน้านะครับ น่าจะจบคมวิ่งเร็วครับ น่าสนใจมากครับร่างนี้ ส่วนคนสุดท้ายของวันนี้ครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเควินเดอบรอยน์ครับผมร่างที่พาแมนซิตี้พลิกเอาชนะนิวคาสเซิลได้ สามสอง ครับ ยิง หนึ่ง แอสซิสต์หนึ่งครับ สามสิบสอง ปีถนัดขวาครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร มาในสไตล์ creative playmaker นะครับผม เล่น เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับ ค่าพลังก่อน boost นะครับ ถือว่าสวยเลยนะผม เกมรุก แปดสิบสี่ ครับ เลี้ยงบอลครองบอล เก้าสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า นะครับผม จ่ายบอลนี่ถือว่าโคตรเวอร์นะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ จบสกอร์คมกริบครับ แปดสิบสาม นะผมกลางรุกจบสกอร์ได้ แปดสิบสาม ถือว่าคมนะครับ ลูกตั้งเตะ แปดสิบ ครับ ลูกโค้ง แปดสิบเก้า ครับผม speed ของเควินเดอบรอยน์ครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ถือว่าก็พอใช้ได้ครับ เตะแรงได้มาถึง เก้าสิบเอ็ด ครับ โอ้โห แรงจัด balance เจ็ดสิบห้า stamina แปดสิบสาม นะครับ เล่น สอง เท้าได้ very high ครับ เควินเดอบรอยน์ได้ booster การจ่ายบอลมานะครับ บวก สาม ครับผม สกิลสำคัญของเควินเดอบรอยน์ครับ มี sole control นะผม ยิงไกลนะครับ จ่ายจังหวะเดียวจ่ายทะลุช่องนะครับผม สกิลเปิด pinpoint สกิลดีดไซก้อยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมีสกิล super sub มาด้วยนะครับ เดอบรอยน์ร่างนี้ผมมองว่าค่าพลังนี้ดุมากนะครับ น่าจัดน่าโดนเป็นอย่างยิ่งครับ Player of the Week Booster ประจำสัปดาห์นี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าคนไหนเก่งแล้วก็อยากเปิดได้นักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ